สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ขอทักทายทุกคนนะคะ ในวันหยุดที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาแสดงอยู่แถวๆนครปฐมเนาะค่ะ กับน้องโซเฟียก็ได้เบิ่งคลิปคลิปนึงเนาะค่ะที่เพิ่นเว้าถึงเรื่องของการศึกษาของน้องอุ๋งอิ๋ง คุณครูก็ในฐานะที่เป็นคุณครูก็อยากเว้าให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะบางคนเพิ่นอาจจะลืมไปว่าในประเทศไทยของเฮานี่เนาะการศึกษาภาคบังคับของนักเรียนเด็กน้อยซุมื้อนี้จะต้องจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่สามและการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็คือจบม หกเด้อค่ะตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่าน้องยังเรียนบ่ทันสูงเนาะจริงๆตามหลักแล้วเนาะน้องก็เพิ่งอายุสิบหกปีน้องสิไปเรียนสูงถึงระดับปริญญามันก็คือสิบ่ทันแม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเด็กน้อยคุมื้อนี้ก็เขาก็บ่ได้ไต่เต้าที่จะไปจบปริญญาแล้วก็สอบผ่านชั้นได้คือสมัยตะกี้น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้หยุดเรียนเด้พี่น้องเอ้ยหลายๆคนที่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าหลายๆคนก็บอกว่าเอ้าเรียนกศน.เรียนไปก็ทำงานไปได้พี่น้องเอ๋ยมันก็เป็นทางเลือกของอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นบ่มีเวลาไปเรียนในระบบโรงเรียนก็มีทางเลือกให้ก็คือเลือกเรียนในระบบของการศึกษานอกระบบเนาะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งก็คือหนึ่งในนั้นที่เลือกการเรียนนอกระบบมันก็บ่ได้แตกต่างเพราะว่าในประเทศไทยของเฮายอมรับของการศึกษาบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นในระบบหรือนอกระบบทุกคนก็สามารถเลือกได้ตามโอกาสของแต่ละบุคคลเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่คิดว่าโอ้ยมาเรียนกศน.แล้วมันจะบ่ด้อยหน้าด้อยตาด้อยค่ากว่าคนที่เรียนในโรงเรียนมันบ่แม่นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อคำว่าโอกาสก็คือโอกาสเนาะค่ะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มีปัญหาในการที่จะเรียนในระบบโรงเรียนก็ต้องเลือกเรียนแบบนี้นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเขาก็เลือกเส้นทางของการศึกษานอกระบบเนาะก็บ่เป็นหยังได้ล่ะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำงานไปนำเส้นทางของการศึกษาของน้องก็คืออ่าเรียนมาเพื่อหยังเรียนมาเพื่อที่จะให้เจ้าของนั่นทำงานแม่นบ่คะน้องเลือกเส้นทางที่จะเป็นนักร้องที่จะมาเรียนแบบหนักๆอย่างเช่นคุณครูแมวเหมียวอ่าเพราะหยังเจ้าของก็ต้องเรียนหนักเนาะเพื่อเพราะว่าเวลานั้นมาก็คือประกอบอาชีพเจ้าของก็ต้องมาสอบบรรจุแม่นบ่คะเพื่อมาเป็นคุณครูเฮียนเรียนเฮียนหัวอาจสิบ่ได้เป็นเนาะแล้วก็อีกอย่างหลายๆคนในเพื่อนของคุณครูแมวเหมียวจบกศน.มาเป็นคุณครูก็หลายคนมาเป็นหยังก็มาเป็นตำรวจทหารก็หลายคนได้พี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันก็แล้วแต่โอกาสและจังหวะของคนนำได้บางคนเพิ่นขาดโอกาสเนาะเพิ่นไปอ่าหยังก็ไปเรียนทางกศน.อ่าต้องหาเงินต้องหางานส่งเสียเจ้าของเพราะว่าในครอบครัวเพิ่นอาจจะ บ่มีความพร้อมหรือบางคนเรียนในโรงเรียนเรียนไปเรียนมาเจ้าของก็เกเรจังซี่แม่นบ่คะเพราะฉะนั้นการศึกษานี่อย่าได้บูลลี่กันเลยเนาะอย่า <laughs> หยังก็อย่าเว้ากันความจำเป็นความพร้อมของแต่ละคนมันบ่คือกันนะคะเพราะฉะนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็เพียงอ่าหยังก็อายุแค่สิบหกปีเนาะสิให้น้องสูงกว่านี้ก็บ่แม่นก็รอเบิ่งรอฟังในระดับต่อไปเด้ว่าอุ๋งอิ๋งสิเรียนจบชั้นใดเด้อพี่น้องเด้อคุณครูก็ขออนุญาตเว้าแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าการศึกษามันก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นแต่ว่าจะเรียนแบบใดจบแบบใดนั่นก็คืออยู่ที่โอกาสของแต่ละคนมาเบิ่งความม่วนความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนี่ก็คือบทเรียนชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกันเนาะทุกคนก็เป้าหมายก็คือทำงานเพื่อหยังก็เพื่อให้มีเงินมีรายได้เลี้ยงชีพเพราะฉะนั้นเส้นทางของอุ๋งอิ๋งก็คือการเป็นนักร้องหาเลี้ยงชีพให้เจ้าของแม่นบ่คะหาเงินหาทองหาคำต่างๆมาเพื่อที่จะเอามาใส่ใจในชีวิตประจำวันถ้าเกิดสมมติว่าเฮาบ่ได้ทำงานเป็นรับราชการก็ต้องเวลามีโอกาส ในการที่จะหาเงินที่คล่องตัวแบบน้องอิ๋งก็ต้องอย่าลืมเด้อน้องอิ๋งเด้อก็อย่าลืมเก็บเงินไว้ใส่ยามเจ้าของก็ อ่าเฒ่าแก่ลงมาเนาะมันอาจจะเบิดแฮงนะคะมันก็จะแตกต่างจากอาชีพราชการตรงนี้นิดนึงรับราชการก็คือก็มีเงินได้ใช้เนาะเลี้ยงชีพเจ้าของแต่คนที่เดินทางในสายบันเทิงก็ต้องเก็บต้องกำในตอนเจ้าของมีโอกาสเด้อเอานะคะพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อน้องอุ๋งอิ๋งคุณครูแม่เหมียวก็ให้กำลังใจนะคะอย่าหยุดเรียนเพราะว่าความสามารถของเราก็ต้องบวกไปด้วยการศึกษาเพื่อให้ฉลาดและทันคนนะคะเอาฟังเพลงม่วนๆของน้องอุ๋งอิ๋งไปจ้าพี่น้องสวัสดีนะคะ
แสงตะเวนจ้า โอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง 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 ตะเวนจ้า สานต่อผลงานเพลงหักล้านหวานแน่นแล้วกันค่ะ